สวัสดีครับ สวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับพี่น้องมื้อนี้ได้นี่ครับ ยำวุ้นเส้นพี่น้อง ยำเส้นยำเส้นพี่น้องเลย นี่ครับยำวุ้นเส้น ใส่หมูยอพี่น้อง ใส่หมูยอใส่หมูสับพี่น้องน้ำจิ้มรสเด็ดคือเก่าแล้วพี่น้อง นี่ครับ
เดี๋ยวผักกับน้ำเพื่อ
นี่ครับ น้ำจิ้มยังหลายเลยพี่น้องเลย นี่พี่น้องเลย นี่ครับ ลวกผักลวกหยังใส่น้ำด้วยพี่น้องผักแกมก็มีนี่ครับมีกะหล่ำกับหมูแกงสองอย่างพี่น้องเอาคือเก่าแล้วครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องคือเก่าเลยพี่น้องมาเว้าหลายใหญ่ห้างครับ จวดครับ ครับ เส้นยาวๆครับ เวกินกับข้าวก็ได้เลยครับเนี่ยเป็นกับแกล้มก็ดีพี่น้อง แซ่บด้วยครับ หมึกแดงกรอบที่ดีครับเข้ากันดีพี่น้อง ครับ โอ้ยมีแนวแกล้มเลยพี่น้องเอ้ย กับแกล้มอย่างดีเลยนะ น้ำมันไทยครับเนี่ย น้ำยำมันนะพี่น้องเนี่ย สุดยอดครับ เนาะ ลืม บ่มีบักถั่วดินใส่พี่น้อง ซื้อถั่วดินมาใส่พอดีเลยครับ มันจะออกมันๆ จักหน่อยครับ ใส่ถั่วดิน ถั่วดินคั่วพี่น้อง เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่านะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์เก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ได้ยำนี่ครับ ยำวุ้นเส้นใส่หมูยอ ใส่หมูสับพี่น้อง แกงกับผักแซ่บๆ คือเก่าครับ เพิ่มความบันเทิงเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องกินหยังหลายครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ